อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดูยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของเรานั่นก็คือหนังสืออัลกุนูตอัลอัสรียะห์ ซึ่งแปลนะครับก็คือมรดกอันล้ำค่า มรดกอันที่ได้รับการถ่ายทอดมาเป็น ตั้งแต่กาลนานมาแล้ว นะครับ ในซีรีส์ของเรา100คำถามมรดกล้ำค่าอิสลาม ใน EP ที่2ครับพี่น้องจาก EP ที่1เนี่ยมันเป็นการวางพื้นฐานให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายๆเริ่มรู้จักอิสลามเริ่มรู้จักพระเจ้าเริ่มรู้จักนบี นะครับนั่นคือความรู้พื้นฐาน ตอนนี้ถึงคำถามที่11แล้ว คำถามที่11มาฮวนอีมานอะไรคืออีมาน อีมานคือหลักการศรัทธาแต่เขาแปลว่าไงครับ อีมานหลักการศรัทธานี่คืออะไร คำตอบ เกาลุนบิลลิซานวะยะติกอดุนบินกอนบิ วะอามัลุนบินจาวาริฮิคือพูดด้วยกับลิ้น เชื่อด้วยกับหัวใจ ปฏิบัติด้วยกายภาพด้วยกับร่างกาย ยะซีดูบิตตออะเพิ่มได้ด้วยกับการเชื่อฟังภักดีวะยันกุซุบินมาเซียแล้วหลักการ เชื่อมั่นอีมานเนี่ยก็ลดได้ด้วยกับการทำความชั่ว หลักฐาน จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอันอีมานุบิดอุนวะซะบอูนะเอาบิดอุนวะซิตตูนะชุอบะตันฟะอัฟฎลุฮากอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัดนาฮาอิมาตะตุนอาซาอานิตตอรีกวัลฮายาอุชุอบะตุนมินันอีมานิรอวาฮุลบุคอรี หลักฐานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอีมานศรัทธานั้นมีทั้งหมด70กว่าแขนงหรือ60กว่าแขนง ที่สูงที่สุดอัฟดอลุฮาที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดคือการกล่าวว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำพูด วะอัดนาฮาอิมาตะตุนาซาอานิตอริกและที่ต่ำที่สุดคือการเอา สิ่งที่เป็นกวากนะเขาเรียกเสี้ยนหนามออกจากท้องถนน คือเอาของออกจากพื้นด้วยการปฏิบัติวันฮายาอุชุอบะตุนมินันอีมานีและความละอายเป็นส่วนหนึ่งของ จากการศรัทธา ความละอายเป็นส่วนหนึ่งแขนงหนึ่งจากการศรัทธาความละอายเนี่ยคือหัวใจ กายวาจาใจครบเลยครับ ในหะดีษบทเดียวบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี คำถามที่12กัมอะดะดุนอัรกานินอีมาน รุกลอีมานมีกี่ข้อมีจำนวนเท่าไหร่ ข้อที่12นะครับ จำนวนของการรุกลอีมานอาดะดุฮะซิตตะตุนมีทั้งหมด6ข้อ ที่เป็นรุกลที่เป็นรุกลพื้นฐาน เป็นพื้นฐานเนี่ย6ข้อ อันอีมานุบิลลาห์ การศรัทธาต่ออัลเลาะห์วะมะลาอิกะติฮีศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์วะกุตุบิฮีบรรดาคัมภีร์ของพระผู้เป็นเจ้าวะรุซูลิฮีศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูตวันเยามินอาคิรีการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกวันกอดริคอยริฮีวะชัรริฮีการกำหนดสภาวะทั้งความดีและความชั่วมาจากพระผู้เป็นเจ้า6ข้อนี้คือขั้นพื้นฐาน หลักฐานจากหะดีษของท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุวะฟีฮีในหะดีษเนี่ยมี อันตุมินะบิลลาห์วะมะลาอิกะติฮีวะกุตุบิฮีวะรุซุลิวันเยามินอาคิริวะตุมินะบินกอดริคอยริฮีวะชัรริคือการที่ท่านต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์บรรดาและมะลาอิกะห์ของพระองค์คัมภีร์ของพระองค์รอซูลของพระองค์ วันอาคิเราะห์และท่านจะต้องศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งความดีและความชั่วมาจากพระองค์หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมซึ่งหะดีษนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดถูกเรียกว่าหะดีษจิบรีน หะดีษจิบรีนที่แปลงกายและมาสอนนบีสอนบรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง ข้อที่13ฮันอันอีมานุยะซีดุวะยันกุส อีมานเพิ่มและลดได้หรือไม่ คำตอบนะอัมยะซีดุบิตตออะวะยันกุสุบินมาซียะใช่เพิ่มได้ด้วยกับการภักดีเชื่อฟังพระองค์และมันสามารถจะลดได้ด้วยกับการที่ท่านฝ่าฝืนทำความชั่ว หลักฐานว่ามันเพิ่มได้ ดะลีลุอะลาซิยาดะติฮิกอลุฮูตะอาลาหลักฐานที่ว่าอีมานศรัทธานั้นเพิ่มได้ก็พระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าที่ว่าอัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุมวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะอยู่ในซูเราะห์อันฟานอายะที่2อายะที่2พระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกว่าเมื่อ พระนามของอัลลอฮ์ได้ถูกกล่าวขึ้น มันทำให้หัวใจของเขาเติมเต็มเต็มเปี่ยม เมื่ออายะของพระองค์ได้ถูกอ่านให้กับพวกเขา วะจิลัตก็คือ สั่นไหวหัวใจของเขาสั่นไหวเมื่ออายะอัลกุรอานได้ถูกประทานอ่านให้กับพวกเขา ซาดัตฮุมอีมานะ มันจะเพิ่มอีมานหลักการศรัทธาของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น และหลักฐานว่าอีมานลดได้ไหม อีมานลดได้ไหม ดะลีล หลักฐานจากหะดีษของท่านอบีซะอีดอัลคุดรี ได้กล่าวว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันรออามินกุมมุงกะรอนฟันยุกอยยิรฮุบิยะดิฮิฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิฮิฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิกอนบิฮิวะซาลิกะอัฎอะฟุลอีมานรอวาฮุมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามในหมู่พวกท่านเห็นความชั่วดังนั้นให้เขาเปลี่ยนแปลงมันโดยกับมือ หากว่าเขาไม่มีความสามารถดังนั้นให้เปลี่ยนแปลงโดยกับลิ้นของเขาหากว่าเขาไม่มีความสามารถ เขาให้เขาเปลี่ยนแปลงโดยกับหัวใจของเขาและนั่นคืออีหม่านขั้นอ่อนแอที่สุด แปลว่ามีเพิ่มและก็มีลด นะครับ ข้อที่14มาอะซอมุฮะซะนะตินอะไรคือความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อะไรคือความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องอาจจะบอกละหมาดไง พี่น้องอาจจะบอกว่าญิฮาดไงออกต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แต่ที่ถูกต้องที่สุดเตาฮีดุลลอฮ์ตะอาลาคือการให้เอกภาพต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้อัลลอฮ์เป็นเพียงผู้เดียวที่เป็นผู้ที่คู่ควรต่อการเคารพกราบไหว้อิบาดะห์ทุกอย่างดะลีลหลักฐานเกาลุฮุตะอาลา อัลลซีนะอามานูวะลัมยันบิซูอีมานะฮุมบิซุนมินอุลาอิกะละฮุมุนอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน บรรดาผู้ซึ่งศรัทธาเขาจะไม่เอาอีมานของพวกเขามาผสมกับซุนความมืดมิดตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงชิริก ซุนตรงนี้หมายถึงชิริกอุลาอิกะละฮุมุนอัมนุ พวกเขาเหล่านั้นเขาจะได้รับความปลอดภัยวะฮุมมุฮตะดูนและพวกเขานั้น เป็นผู้ที่ได้รับทางนำ ซูเราะห์อันอามอายะที่82และหะดีษของท่านจาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันละกิยัลลอฮะลายุชริกุบิฮิชัยอันดะคอลันญันนะฮ์วะมันละกิยะฮูยุชริกุบิฮิดะคอลันนาร ใครก็ตามที่ไปพบกับพระผู้เป็นเจ้าโดยที่เขาไม่ได้ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์เขาได้เข้าสวรรค์ และใครก็ตามที่เขาไปพบกับพระเจ้าของเขาในสภาพที่เขาตั้งภาคีทรยศต่อพระองค์ เขาจะได้เข้านรก บันทึกโดยอิหม่าม มุสลิม รอวะฮุมุสลิม ตั้งคำถามต่อครับคำถามที่15มาฮุวะเตาฮีดอะไรคือเตาฮีด อะไรคือการให้เอกภาพ คำตอบฮุวะซอรฟุญะมีอิอันวาอินอิบาดะลิลละห์วะฮดะฮูลาชะรีกะละคือ การเปลี่ยนทุกพิธีกรรมศาสนาทุกอย่าง พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคารพภักดีอิบาดะห์พิธีกรรมศาสนาทั้งหมดให้กับพระผู้เป็นเจ้าที่มีพระนามว่าอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ วะยุอัรรอฟูอัตเตาฮีดไอดอนบิและเช่นเดียวกันครับมีการ ให้คำนิยามคำว่าเตาฮีดเช่นเดียวกันว่าอิฟรอดุลลอฮิฟีรุบูบิยะติฮิวะอูลูฮิยะติฮิวะอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องการเป็นพระเจ้าผู้สรรสร้างทุกสรรพสิ่ง และให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮ์ในเรื่องการที่เราจะต้องเคารพภักดีด้วยการกระทำของเราให้กับพระองค์เพียงผู้เดียว และให้เอกภาพต่อพระผู้เป็นเจ้าในเรื่องของพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ คำถามที่16ครับถึงพี่น้อง กัมอักซามุเตาฮีดิลละ การแบ่งเตาฮีดมีกี่ประเภท เตาฮีดที่ให้กับอัลลอฮ์มีกี่ประเภท คำตอบซะลาสตุอักซามินมีทั้งหมด3ประเภทฮิยะ มี อะไรบ้างครับเตาฮีดุนอูลูฮียะอันดับแรกเตาฮีดูอันอูลูฮียะ2เตาฮีดุนรุบูบียะ3เตาฮีดุนอัสมะวะซิฟาต เตาฮีดุนอูลูฮียะ แปลว่าการให้เอกภาพต่อพระผู้เป็นเจ้าผู้ที่เราจะต้องอิบาดะห์ต่อท่าน คือการกระทำของเราให้กับพระองค์ ต่อมาเตาฮีดุนรุบูบียะคือการกระทำของพระองค์ที่ให้กับเรา เช่นพระองค์ให้เป็นให้ตายให้โลกหมุนให้ทุกอย่าง เตาฮีดอัสมะวะซิฟาต ให้เอกภาพต่อพระองค์ในเรื่องของพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ยังไงครับ พระองค์กล่าวอย่างไรเรายืนยันตามนั้น หลักฐานอยู่ในอายะเดียวและ3เตาฮีดเลย อยู่ในซูเราะห์มัรยัมอายะที่65พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่าร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์วะมาบัยนะฮุมา ฟะบุดฮุวัสตบิรลิอิบาดะติฮิฮันตะอ์ละมุละฮูซะมียะ ผู้ซึ่งร็อบบุสสมาวาตแปลว่าผู้บริหารจัดการชั้นฟ้าและผืนพิภพ ว่ามาไบนะฮุมาและสิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นฟ้าและผืนพิภพอัลลอฮ์เป็นผู้จัดสรรดูแลทุกอย่าง ฟะบุดฮูท่านทั้งหลายท่านจงเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์ อันแรกเตาฮีดรุบูบียะห์ ฟะบุดฮูอันนี้เตาฮีด อูลูฮียะห์วัสตบิรลิอิบาดะติฮิและจงอดทน เพื่อที่จะอิบาดะห์ต่อพระองค์ฮันตะละมุละฮูซามียะเจ้ารู้หรือว่ามีสิ่งใดที่เทียบเคียงกับพระองค์ได้อันนี้หมายถึงพระนามของพระผู้เป็นเจ้า นะครับไม่มีผู้ใดจะมี กรรมสิทธิ์คุณลักษณะที่จะเทียบเคียงกับพระผู้เป็นเจ้าได้ นอกเหนือจากพระองค์เท่านั้น นะครับ อายะนี้3เตาฮีดเลย ข้อที่17ครับ มาหัวเตาฮีดุรรูบูบียะห์ อะไรคือเตาฮีดรูบูบียะห์ คืออะไร คำตอบ ฮุวัลอิกรอรุบิอันนัลลอฮะวะฮดะฮูฮุวัลคอลิกุรรอซิกุอันมาลิกุอันมุดับบิรุลิญะมีอินมัคลูกอติ คือการยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นผู้สรรสร้าง ผู้ให้ริสกี ผู้มีกรรมสิทธิ์ผู้บริหารจัดการดูแลทุกสรรพสิ่งที่เรียกว่าสิ่งถูกสร้างทั้งมวล หลักฐานจากพระดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ วะญะอะลัสซุลุมาติวันนูรซุมมัลลซีนะกะฟะรูบิร็อบบิฮิมยะอดิลูน พระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกว่า มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างชั้นฟ้าและผืนพิภพ และผู้ทำให้ มีความมืดและแสงสว่าง หลังจากนั้นก็มีผู้ที่ได้ปฏิเสธต่อการเป็นพระเจ้าของพระองค์ นะครับ ยาดิลูน ในการที่จะเอามาเทียบเคียง เอามาเหมือน มาปรับ อยู่ในซูเราะห์อันอาม อายะที่1นะครับ ต่อมาข้อที่18มาฮุวะเตาฮีดุลอูลูฮียะห์อะไรคือเตาฮีดอูลูฮียะห์ อะไรคือเตาฮีดอูลูฮียะห์ คำตอบ คือการที่ฮุวะซอรฟุญะมีอิอันวาอินอิบาดะลิลลาฮิวะฮดะลาชะรีกะละมิสลุอัลลานัสญุดะลิฆอยริลลาฮ์วะลานะดอูวะฆอยรัลลอฮ์วะดะลีนวะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา ซูเราะห์อันนิสาอายะที่36ความหมายคือเตาฮีดอูลูฮียะห์คือ การที่ท่าน เอาทุกพิธีกรรมศาสนาทุกชนิด ผันไปให้กับพระองค์อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยที่ท่านจะไม่มีภาคีไม่เอาสิ่งใดมาเป็นส่วนร่วมกับพระผู้เป็นเจ้าเช่น การที่เราจะไม่สุญูดเคารพ กราบต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ และเราจะไม่ขอดุอาขอพรคำวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระองค์อัลลอฮ์หลักฐานคือ พระองค์อัลลอฮ์บอกว่าวะบุดุลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ภักดีต่ออัลลอฮ์ทำพิธีกรรมศาสนาให้กับพระองค์อัลลอฮ์และท่านทั้งหลายอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์เลยซูเราะห์นิซาอายะที่63ข้อที่19ครับ มาฮุวะเตาฮีดุอัสมาอิวัสซิฟาต อะไรคือเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาต คือ คำตอบฮุวะอิสบาตุอัสมาอิลลาห์วะซิฟาติฮิอันมัสกูรฟิลกุรอานิลกะรีมวะซุนนะตินนบะวียะห์กะมายะลีกุบิลลาห์ คือการที่ท่านจะต้องยืนยัน พระนามของพระผู้เป็นเจ้าคุณลักษณะของพระผู้เป็นเจ้าดังที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีตามความเหมาะสมความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ดังที่มีความเหมาะสมยิ่งใหญ่ ของพระองค์ หลักฐานพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดอูฮุบิฮา สำหรับพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีพระนาม เยอะแยะมากมายอันสวยงามอันไพจิตรท่านทั้งหลายจงขอดุอาด้วยกับพระนามของพระองค์ วะซะรุลละซีนะยุนฮิดูนะฟีอัสมาอิ และจะมีผู้ที่เฉไฉเนี่ยได้ออกไปในเรื่องพระนามของพระองค์ซะยุจซาอูนะมากานูยะมะลูนพวกเขาเหล่านี้จะ ถูก ตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติเอาไว้นั่นเองซูเราะห์อันอารอฟอายะที่180และ อีกอายะหนึ่งครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่าซูเราะห์ อยู่ในซูเราะห์อัชชูรอไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวะสซะมีอุนบะซีร ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นซูเราะห์อัชชูรออายะที่11และสุดท้าย ครับใน EP นี้นะ มาฮิยะนะอิบาดะห์อะไรคืออิบาดะห์ ค่อยตอบโจทย์ทีละโจทย์ ค่อยๆตอบโจทย์ทีละโจทย์เลยเขาจะค่อยๆมา อะไรคืออิบาดะห์ อิบาดะห์อิสมุนจามิอุนลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอมินัลอักวาลิวัลอามาลิอัลฎอฮิเราะวัลบาตินะ คือ คำนามคำหนึ่งที่มีความหมายรวมถึงทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักคำว่าอิบาดะห์คือคำนามที่บ่งบอกว่ารวมไปถึงทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักทรงพอใจไม่ว่าจะมาจากคำพูดการกระทำภายนอกและภายในก็ตาม ผู้ที่ให้คำนิยามนี้คือท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นั่นเอง หลักฐานพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน ฮุนะฟาอะวะยุกีมุสศอลาตะวะยูตุซซะกาตวะซาลิกะดีนุนกอยยิมะ และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาใช้ ยกเว้นเรื่องเดียวเท่านั้นที่ถูกบัญชาใช้คือลิยะบุดุลลอฮ์ ให้เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์มุคลิซีนะละฮุดดีน บริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์ 100% ฮุนาฟะ บริสุทธิ์ใสสะอาดวะยุกีมุสซอละและเขาดำรงซึ่งการละหมาดและเขาทำการจ่ายซะกาตและนั่นเองคือศาสนาที่เที่ยงตรงและมั่นคง นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องน่าจะได้อะไรเยอะแยะมากมายจาก ดังกล่าวนี้มีตัวบทจากอัลกุรอานทั้งหมดเลยในคำตอบ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสิ่งที่เรายึดนั้นมาจากอะไร ตัวบทอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่คำพูดของชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ที่ตอนนี้ผมจำให้ขึ้นใจเลยอัมมันอิอติกอดูฟะลายุคอซุอันนีวะลาอัมมันอักบัรมินนี บันยุคอซ อานิลลาห์ วะอันรอซูลิฮิวะมาอัจมะอะลัยฮิซะละฟุลอุมมะ ท่านบอกได้ชัดเจนว่าเรื่องหลักการศรัทธาอย่าได้เอามาจากใครอย่าได้เอามาจากฉันอย่าได้เอามาจากคนที่อาวุโสกว่าฉัน แต่ให้เอามาจาก อัลลอฮ์หมายถึงคัมภีร์ของพระองค์มาจากรอซูลของพระองค์ก็คือสุนนะของท่านนบีและ มติเอกฉันท์ในยุคซะลัฟ นี่คือมาตรฐานในหลักความเชื่อที่ถูกต้องนั่นเองตอนนี้ครับถึงช่วง Meem 3คำถาม EP ที่2ข้อที่1ครับศรัทธาในอิสลามคืออะไร กอไก่เชื่อในใจ ขอไข่ปฏิบัติด้วยการกระทำ คอควายยอมรับด้วยกับลิ้นงองูถูกทุกข้อ มีข้อเดียวนะครับ ข้อที่2อะไรคือความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กอไก่การละหมาดขอไข่การให้สิทธิ์แก่ผู้สร้าง ขอควายการออกญิฮาด คำตอบมีข้อเดียวนะครับ และก็ข้อที่3ครับเตาฮีดแบ่งเป็นกี่ประเภทตามหนังสือนี้ เตาฮีดแบ่งเป็นกี่ประเภทตามหนังสือนี้กอไก่3ประเภทขอไข่4ประเภทคอควาย2ประเภท จริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้ ถ้าคนบางคนได้เคยศึกษาเนี่ยก็จะตอบบอกว่าเนี่ยทั้ง3ข้อเนี่ยถูกหมดเลย แต่ตามหนังสือเนี่ยข้อไหน นะครับอินชาอัลลอฮ์ ไว้เจอกันในคราวหน้ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวะบารักัลลอฮุฟีกุม อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเจอกันนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์